เล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet ด้วยนะหนึ่งร้อย บาทขั้นต่ำในการถอนเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับการทำเงินตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นรายการที่ถอนไปแล้วก็ได้รับเงินเข้ามาล่าสุดนะครับทางแอปอนุมัติเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะยอดเงินที่ได้รับเข้า Truemoney Wallet นะครับก็ได้รับจริงแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นยอดหนึ่งร้อย บาทมีวันที่มีวันเวลาบอกนะครับใครที่สนใจในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับแอปเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับถอนเงินขั้นต่ำได้เริ่มต้นที่หนึ่งร้อย บาทนะใครที่อยากเล่นเกมแล้วมีรายได้เข้า Truemoney Wallet ด้วยเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใน Google Play Store นะครับเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ดูทางด้านซ้ายมือจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้ทันทีเลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับผ่านในส่วนของ Google นะครับที่เป็นอีเมลเนาะหรือว่าในส่วนของ Facebook ก็สามารถสมัครได้เหมือนกันใครไม่เข้าใจดูวิธีการสมัครด้านล่างเพิ่มเติมได้ผมแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างหมดแล้วนะสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับจะเป็นวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินและก็หลักฐานการถอนเงินการใช้งานเนี่ยก็ดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับที่ได้แนะนำไว้ด้านล่างนะครับส่วนใครที่ดาวน์โหลดแล้วดูแล้วไม่เข้าใจดูเพิ่มเติมได้ในคลิปเลยเดี๋ยวจะแนะนำทีละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดในการทำรายได้จากการเล่นเกมนะครับในส่วนของหน้าจอหลักนะครับก็จะมีเมนูรวมทั้งหมดนะครับให้เราดูที่ด้านบนซ้ายมือนะครับที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีชื่อบัญชีที่เราใช้สมัครมีรหัสมีการออกจากระบบมีการปิดเสียงเอฟเฟกต์เพลงต่างๆการใส่รหัสเชิญนะครับเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันเนาะตัวที่สองนะครับเป็นคะแนนเหรียญทองที่เป็นรูปเหรียญดอลลาร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูการแลกเปลี่ยนนะครับโดยการใช้ตัวคะแนนเหรียญทองของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า Truemoney Wallet นั่นเองในการแลก Truemoney Wallet นะครับก็จะมีขั้นต่ำเริ่มต้นให้เราแลกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อย บาทแลกได้สูงสุดถึงสี่ร้อย บาทเลยในการแลกเงินตรงนี้นะครับไม่ต้องแนะนำไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก็สามารถแลกได้เลยนะกรอกในส่วนของชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี Truemoney Wallet ของเราได้เลยแล้วก็เบอร์ Wallet ในการรับเงินอย่าลืมกรอกให้ถูกต้องเนาะในการถอนนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยยังถอนไม่เป็นนะครับก็มีคลิปที่แนบเป็นวิธีการถอนไว้ให้ด้านล่างกดเข้าไปดูได้เนาะว่าต้องกรอกอะไรบ้างนะครับสำหรับตัว PayPal นะครับก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อย บาทแล้วก็สองร้อย บาทนะครับสำหรับในประเทศไทยตอนนี้ไม่แนะนำในส่วนของ PayPal นะแนะนำเป็น Truemoney Wallet จะดีกว่านะครับเพราะว่าตัว PayPal เนี่ยมันปิดการใช้งานนะครับหรือว่าปิดการรับเงินนะครับในส่วนของประเทศไทยไป สองถึงสาม ปีแล้วเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับประวัติการแลกเงินก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ที่เปิดให้ดูตอนเริ่มคลิปมานะเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ได้จริงนั่นเองนะเมนูต่อไปนะครับที่เป็นรูปคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนซึ่งการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนอันนี้ก็อยู่ที่เราว่าจะทำหรือว่าไม่ทำจะได้รับคะแนนเพิ่ม หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนนต่อหนึ่งคนเนาะกดคลิกเพื่อส่งคำเชิญนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อความการเข้าร่วมแอปนะซึ่งทางแอปเนี่ยเขาก็จะเขียนให้เราประมาณนี้เราสามารถไปปรับปรุงแก้ไขข้อความตรงนี้ได้กดคัดลอกเนื้อหานะครับแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok โปรโมตต่อได้เลยทุกช่องทางนะ หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญทองเนี่ยเราจะได้รับอย่างไรนะครับเขาก็จะมีรายละเอียดบอกให้เราตรงนี้แล้วก็เข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้นะกล่องของขวัญนะครับก็จะเป็นในส่วนของศูนย์โบนัสนะครับก็จะมีการเช็คอินรายวันนะครับเราก็สามารถกดเช็คอินได้ในแต่ละวันเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมในแต่ละวันไปเนาะสามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเมนูต่อไปนะครับตรงนี้มันเขียนคำว่า Add Joy แล้วก็แท็บโบนัสเนาะตรงนี้นะครับสองเมนูตัวแรกนะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมติดตั้งลงในเครื่องเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับตัวที่สองก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมเหมือนกันซึ่งจะมีเกมมากกว่าอันแรกนะครับส่วนใครที่พื้นที่ความจำในมือถือน้อยไม่อยากดาวน์โหลดเกมในการทำภารกิจนะครับตรงนี้ก็จะมีเกมให้เราเล่นนะครับตามลำดับเลยนะครับลำดับหนึ่งรับห้าร้อยลำดับสองรับ หนึ่งพัน ลำดับสามรับ สองพัน เนาะอันนี้จะเป็นการเล่นเกมเพื่อที่จะทำคะแนนเหรียญทองนะครับการเล่นเกมก็ไม่ยากนะครับกดเลือกตัวผลไม้นะครับสามรูปให้เหมือนกันเนาะนะครับกดเลือกได้เลยนะครับความยากนะครับมันก็จะอยู่ตามระดับเลเวลนะยิ่งถ้าเราระดับสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวผลไม้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ให้เรากดเล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะครับวิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรนะการเล่นเกมมีเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของแอปนี้นะครับแล้วก็ทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่ยังมีแอปอยู่เนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใน Google Play Store นะครับเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ดูทางด้านซ้ายมือจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปมาให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้ทันทีเลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครก็ไม่ยากนะครับผ่านในส่วนของ Google นะครับที่เป็นอีเมลเนาะหรือว่าในส่วนของ Facebook ก็สามารถสมัครได้เหมือนกันใครไม่เข้าใจดูวิธีการสมัครด้านล่างเพิ่มเติมได้ผมแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างหมดแล้วนะสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับจะเป็นวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินและก็หลักฐานการถอนเงินการใช้งานเนี่ยก็ดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับที่ได้แนะนำไว้ด้านล่างนะครับส่วนใครที่ดาวน์โหลดแล้วดูแล้วไม่เข้าใจ ดูเพิ่มเติมได้ในคลิปเลย เดี๋ยวจะแนะนำทีละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดในการทำรายได้จากการเล่นเกมนะครับ ในส่วนของหน้าจอหลักนะครับ ก็จะมีเมนูรวมทั้งหมดนะครับ ให้เราดูที่ด้านบนซ้ายมือนะครับ ที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรา ตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีชื่อบัญชีที่เราใช้สมัคร มีรหัส มีการออกจากระบบ มีการปิดเสียงเอฟเฟกต์เพลงต่างๆ การใส่รหัสเชิญนะครับ เราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันเนาะ ตัวที่สองนะครับเป็นคะแนนเหรียญทองที่เป็นรูปเหรียญดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูการแลกเปลี่ยนนะครับ โดยการใช้ตัวคะแนนเหรียญทองของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้า Truemoney Wallet นั่นเอง ในการแลก Truemoney Wallet นะครับ ก็จะมีขั้นต่ำเริ่มต้นให้เราแลกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท แลกได้สูงสุดถึง สี่ร้อย บาทเลย ในการแลกเงินตรงนี้นะครับ ไม่ต้องแนะนำไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก็สามารถแลกได้เลยนะ กรอกในส่วนของชื่อจริง นามสกุลจริง ตามบัญชี Truemoney Wallet ของเราได้เลย แล้วก็เบอร์ Wallet ในการรับเงินอย่าลืมกรอกให้ถูกต้องเนาะ ในการถอนนะครับ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยยังถอนไม่เป็นนะครับ ก็มีคลิปที่แนบเป็นวิธีการถอนไว้ให้ด้านล่างกดเข้าไปดูได้เนาะว่าต้องกรอกอะไรบ้างนะครับสำหรับตัว PayPal นะครับก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ สองร้อย บาทนะครับสำหรับในประเทศไทยตอนนี้ไม่แนะนำในส่วนของ PayPal นะแนะนำเป็น Truemoney Wallet จะดีกว่านะครับ เพราะว่าตัว PayPal เนี่ยมันปิดการใช้งานนะครับ หรือว่าปิดการรับเงินนะครับในส่วนของประเทศไทยไป สองถึงสาม ปีแล้วเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ประวัติการแลกเงินก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ที่เปิดให้ดูตอนเริ่มคลิปมานะ เล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet ได้จริงนั่นเองนะ เมนูต่อไปนะครับที่เป็นรูปคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อน ซึ่งการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนอันนี้ก็อยู่ที่เราว่าจะทำหรือว่าไม่ทำจะได้รับคะแนนเพิ่ม หนึ่งแสนแปดหมื่น คะแนนต่อ หนึ่ง คนเนาะ กดคลิกเพื่อส่งคำเชิญนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อความการเข้าร่วมแอปนะ ซึ่งทางแอปเนี่ยเขาก็จะเขียนให้เราประมาณนี้ เราสามารถไปปรับปรุงแก้ไขข้อความตรงนี้ได้ กดคัดลอกเนื้อหานะครับ แล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok โปรโมตต่อได้เลยทุกช่องทางนะ หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญทองเนี่ยเราจะได้รับอย่างไรนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกให้เราตรงนี้ แล้วก็เข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้นะ กล่องของขวัญนะครับก็จะเป็นในส่วนของศูนย์โบนัสนะครับ ก็จะมีการเช็คอินรายวันนะครับ เราก็สามารถกดเช็คอินได้ในแต่ละวันเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมในแต่ละวันไปเนาะ สามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเมนูต่อไปนะครับ ตรงนี้มันเขียนคำว่า add join แล้วก็แท็บโบนัสเนาะ ตรงนี้นะครับสองเมนู ตัวแรกนะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมติดตั้งลงในเครื่องเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมเหมือนกัน ซึ่งจะมีเกมมากกว่าอันแรกนะครับ ส่วนใครที่พื้นที่ความจำในมือถือน้อย ไม่อยากดาวน์โหลดเกมในการทำภารกิจนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเกมให้เราเล่นนะครับ ตามลำดับเลยนะครับ ลำดับหนึ่งรับ ห้าร้อย ลำดับสองรับ หนึ่งพัน ลำดับสามรับ สองพัน เนาะ อันนี้จะเป็นการเล่นเกมเพื่อที่จะทำคะแนนเหรียญทองนะครับ การเล่นเกมก็ไม่ยากนะครับ กดเลือกตัวผลไม้นะครับสามรูปให้เหมือนกันเนาะนะครับ กดเลือกได้เลยนะครับ ความยากนะครับมันก็จะอยู่ตามระดับเลเวลนะ ยิ่งถ้าเราระดับสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวผลไม้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ให้เรากดเล่น ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับวิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรนะการเล่นเกมมีเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของแอปนี้นะครับแล้วก็ทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่ยังมีแอปอยู่เนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ